สวัสดีค่ะก้อยนะคะแม่ HOYO ค่ะ ค่ะพอดีมีหลายท่านค่ะถามมาเลยว่าคอกกั้น HOYO เนี่ยมีความสูงเท่าไหร่บ้าง จริงๆแล้วค่ะความสูงของคอกกั้น HOYO มีทั้งแบบ 50 เซนแล้วก็แบบ 60 เซนที่อยู่ด้านหลังก้อยค่ะ ซึ่งวันนี้ก้อยจะมาบอกข้อดีข้อเสียของคอกกั้นทั้งความสูง 2 ประเภท แล้วก็บอกว่าทำไมคอกกั้น HOYO ไซส์ 50 เซนเนี่ยถึงเป็นคอกกั้นที่ขายดีตลอดกาลค่ะ อย่างแรกเลยค่ะเรื่องพัฒนาการ ด้วยความที่ของเราเนี่ยก้อยคิดค้นมาแล้ว แล้วก้อยก็ทดลองกับลูกของก้อยทั้งสองคน รวมทั้งมีคุณหมอเด็กหลาย ๆ ท่าน แล้วก็มี feedback จากคุณพ่อคุณแม่มากกว่า 1,000 ท่านเลยค่ะ ที่ได้ลองใช้ แล้วก็ช่วยการันตีมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคอกกั้นไซส์ 50 เซนเนี่ยค่ะทำให้น้องเดินได้เร็วจริง ๆ คือโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่เขาจะเกาะยืนได้ตั้งแต่ 6 เดือนเป็นต้นไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าได้ติดตามกันนะคะก็คือลูกชายก้อยเนี่ยน้องพร้อมเนี่ยค่ะ หรือแม้แต่ลูกสาวก้อยน้องเพลินคนโตก็คือเขาสามารถเกาะยืนได้ตั้งแต่ 6 เดือน ซึ่ง <laughs> ตอนนี้น้องเขา 7 เดือนแล้วเขาสามารถเดินคล่องได้เกาะเดินคล่องได้รอบคอกเลย ความสูงน้องเขาตอนนี้อยู่ที่ 70 เซนค่ะ ความสูงของน้องเขาเนี่ยค่ะ พอไปอยู่ที่คอกไซส์สูงกว่าเนี่ยความสูงของคอกจะอยู่ที่ประมาณจมูกน้องเขาเอง มันเลยจะทำให้น้องเขาเนี่ยเวลาเกาะเนี่ยอาจจะลำบากอาจจะต้องเขย่งเท้าเงี้ยค่ะ แล้วก้อยเนี่ยก็มี feedback จากลูกค้าหลาย ๆ ท่านค่ะว่าด้วยคอกที่ความสูง 60 เซนเนี่ยเวลาเกาะยืนจะทำให้น้องเขาเขย่งเท้าขึ้นมาเกาะ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านที่ซื้อไซส์ 60 ไปแล้วค่ะ ก็กลับมาซื้อเป็นไซส์ 50 เซนเพราะว่าน้องเขาเดินแล้วเขาเขย่งติดเขย่งจริงก็เลยกลับมาซื้อแบบ 50 เซนอย่างที่เห็นนะคะ อย่างน้องเขาเกาะไปข้างหลังจะเห็นเลยว่าความสูงของคอก 60 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณจมูกน้องเขาเอง ค่ะ และอย่างที่2ค่ะคอก 50 เซนเนี่ยคือก้อยกลัวในเรื่องอันตรายของการที่ปีนคอกออกมา คือโดยปกติแล้วเนี่ยยิ่งคอกยิ่งสูงเนี่ยปีนตกลงมาจะยิ่งเจ็บ ซึ่งในความสูงที่ต่างกันแค่ 10 เซนนะคะ ประมาณเนี้ยในวัยที่น้องเขาปีนแล้วอะแทบจะไม่มีผลอะไร คือหมายถึงว่ามันไม่ได้กันน้องได้มากขนาดนั้น คืออาจจะกันได้มากขึ้นประมาณ 1 เดือน แต่ว่าด้วยการที่พอวัยที่ปีนนะคะพยายามจะปีนออก พอปีนตกลงมาด้วยความสูงที่สูงกว่าตกลงมาเจ็บกว่าแน่นอน แล้วก็อย่างที่ 3 ค่ะ ด้วยคอกไซส์ 50 เซนเนี่ยด้วยความสูง 50 เซนเนี่ยมันเป็นไซส์ที่มันใกล้เคียงกับพวกโซฟาใกล้เคียงเคาน์เตอร์ทีวีหรือว่าพวกแบบ เก้าอี้ปกติอะค่ะ มันเลยทำให้เวลาเรามาวางในบ้านเนี่ยมันเลยทำให้บ้านไม่อึดอัดไม่ทึบค่ะ ซึ่งถ้ากลับกันถ้าเป็นไซส์ 60 เหมือนด้านหลัง มันจะดูสูงโด่ขึ้นมา ซึ่งมันทำให้ดูทึบดูอึดอัด แล้วอีกอย่างเวลาที่เด็กนั่งเล่นในคอกอะค่ะ ถ้าเห็นนะคะ อย่างเด็กน้องนั่งอย่างเงี้ยเขาจะสามารถมองถ้าไซส์ประมาณเนี้ยเขาจะมองออกมาเห็นผู้ใหญ่ที่อยู่ด้านนอกได้ แล้วผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นเด็กได้ ถ้าสมมติไปอยู่ในไซส์ 60 เนี่ย มันอาจจะทำให้ผู้ใหญ่ต้องเข้ามาในระยะใกล้เลยทำให้น้องเขาถึงจะไม่กลัว ถ้าสมมติเขามองไม่เห็นเขาก็อาจจะกลัวกันอยู่ในคอกค่ะ แต่นะคะไซส์ 60 เซนก็มีข้อดีค่ะ ถ้าก้อยมีลูกค้าที่ เป็นลูกค้าฝรั่งหรือลูกค้าที่เกือบเกือบขวบแล้วอะค่ะถ้ามาหาเราเนี่ยก้อยก็จะ แนะนำเป็นไซส์ 60 เซนไปด้วยวัยขนาดนั้นนะคะเราไม่ต้องกังวลเรื่องการเขย่งด้วยความสูงของเด็กอะค่ะด้วยไซส์ 60 เซนมันอาจจะทำให้กันน้องได้นานกว่าประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็ เนี่ยค่ะอย่างลูกค้า HOYO หลายท่านที่ก้อยบอกด้วยการที่เขาเริ่มเดินได้เริ่มเกาะเดินได้เร็ว เด็กๆเนี่ยก็จะเดินได้ไวอย่างลูกสาวก้อย9เดือนเนี่ยก็เดินได้คล่องและกลับกันค่ะหลายๆบ้านที่ใช้ 60 เซนเนี่ยที่มาลูกค้าเราที่มา feedback เขาก็จะบอกว่าแทบจะยังเพิ่งจะเริ่มเกาะในวัยใกล้ๆขวบเองค่ะซึ่งเดี๋ยวก้อยจะเอาน้องพร้อมเนี่ยไปวางในข้อข้างหลังให้ดูจะเทียบให้เห็นเลยค่ะว่าด้วยความสูงของน้องเขาเนี่ยตอนนี้70 เซนพอไปวางข้างหลังเนี่ย ขอบคอกจะอยู่ประมาณเนี้ยแล้วเวลาเขาพยายามจะเกาะอะค่ะเหมือนมือเขาก็ต้องใช้เอื้อมแล้วเท้าเขาต้องเขย่งเนี่ยค่ะ อย่างเนี้ยก็น้องเขายืนอยู่ในคอกนะคะเทียบดู ความสูงน้องเขา70 เซนเด็กอายุ7เดือนเนี่ยจมูกเขาจะอยู่แค่ประมาณขอบคอกเท่านั้นเองซึ่งจากที่เมื่อกี้ถ้าเห็นว่าเขาสามารถเดินเกาะได้รอบเลยเนี่ยค่ะมาตัวเนี้ยเขาจะต้องใช้แค่มือเขาอะในการเอื้อมจับแล้วมันทำให้เขา เดินอย่างไม่ถนัดไม่มั่นคงเขาก็จะเดินไม่ได้ก็เอาน้องเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือมือเขาเนี่ยก้อยพยายามจะเอาวางให้อย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยค่ะพอก้อยพยายามจะวางปุ๊บคือเหมือนด้วยความที่ปกติเขาจะเกาะได้โดยที่เอาแขนคล้องลงไปแต่อันเนี้ยเหมือนเขาจะต้องเอื้อมเนี่ยตัวเขาพยายามที่จะยืดขึ้นมาแล้วเท้าเขาจะแบบจิกขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาเกาะขอบถึงนะคะซึ่งอย่างเงี้ย ก้อยมองว่ามันไม่ดีกับสรีระของน้องค่ะแล้วตอนนี้คืออย่างที่บอกคือเหมือนเราต้องเฝ้าเขาไว้เพราะเขาจะอยากจะแบบเหมือนเดินแล้วเขาไม่มั่นใจอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าก้อยเอาไปในคอกเนี้ยค่ะเขาจะสามารถเกาะเดินได้รอบคอกเลย เนี่ยค่ะ โอเค นี่นะคะ พร้อม มาขอนี่มาขอ ตามมาครับ เนี่ยค่ะวิธีฝึกเราก็สามารถเอาของเล่นหรือเอาอะไรที่เขาชอบอะค่ะเอามาวางไว้ข้างๆได้เอ้ยเอามาวางไว้ตามเนี้ยน้องเขาจะเกาะเดิน ตามมาเรื่อยๆตอนนี้เขาเดินได้ค่อนข้างไวแล้วค่ะคือ อยากจะเล่นมั้งคะ <laughs> นี่ลูก ฮึบ นี่ ฮึบ เนี่ยค่ะ เราก็จะฝึกก้อยก็จะฝึกน้องเขาแบบเนี้ยทุกวัน ซึ่งคนโตเนี่ยก้อยก็ใช้วิธีเงี้ยค่ะพอฝึกเขาสัก9เดือนเนี่ยน้องพร้อม สัก9 เดือนเนี่ยเขาก็เดินปล่อยมือได้เลย ค่ะ แล้วก็ในการใช้คอกอะค่ะก้อยจะย้ำลูกค้าเสมอทุกๆ ครั้งว่า คือเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเด็กจริง แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะยังไงผู้ปกครองก็ควรจะต้องดูแลน้อง คืออยู่ตลอดเวลา คือไม่ใช่ว่า อย่าให้คลาดสายตา เพราะว่าถึงวัยหนึ่งอะค่ะ ไม่ว่าคอกแบบไหนเด็กก็จะปีนออกอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถึงวัยที่น้องเขาเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาจะปีนและไม่ว่าคอกสูงคอกเตี้ย ก็อยากให้ปรับฟังก์ชัน เพราะว่าด้วยความที่HOYOเนี่ยก็มันเป็นสิ่งแรกที่ก้อยคิดเลยว่า เราอยากจะยืดอายุการใช้งานของคอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพอถึงเวลาที่เขาไม่ยอมอยู่แบบโดนล้อมคอกแล้วเนี่ยเราก็ปรับฟังก์ชันออกเพื่อให้น้องใช้งานได้อย่างเหมาะสมตามวัยค่ะ ก็ยังไงคุณพ่อคุณแม่ลองเลือกกันดูนะคะ ไม่ว่าคอก 50 เซนหรือ 60 เซนเรามีทั้ง 2 แบบค่ะ ลองตัดสินใจกันดูว่าแบบไหนที่เหมาะ หรือถ้าไม่มั่นใจสามารถไลน์เข้ามาสอบถามทางHOYOได้ เรามี แอดมินยินดีให้คำแนะนำเต็มที่เลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ